โหตัวเองมาแค่สองแสนกว่าเองปะงั้นก็บัตรเครดิตมาเขาขอยืมก่อนเดี๋ยวคืน ที่รักวันศุกร์นี้เราไปเที่ยวชะอำกันไหม
อยากไปเหรอ
อืม
ได้สิ ที่รักจองที่พักไว้หรือยังอ่ะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาให้ดูเพื่อที่รักชอบมีจากุชี่ด้วยนะ
อืม มีจาพนมด้วยเหรอมีจาพนมด้วยเหรอ
จากุชี่
<laughs>
นี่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 
เฮ้ย
หืม
วันศุกร์เหรอ
อืมทำไมอ่ะ
วันศุกร์เขาติดประชุมมาดิ
เอ้า
คงไม่ได้ไปด้วยกันแล้วอ่ะ เลื่อนไม่ได้ด้วยเคสนี้ เอางี้ไหม เดี๋ยวเขาประชุมเสร็จละ ไปหาของกินอร่อยอร่อยกินกันไหมคะ
ก็ได้
ยิ้มหน่อย
ฮัลโหล
ที่รักเขาประชุมเสร็จแล้วนะ เตรียมตัวเลยเดี๋ยวไปรับ
อืมโอเคโอเคได้แต่ว่าก่อนไปกินข้าวอะเวลาละนึงก่อนได้ปะ
โอเคได้สิแล้วแต่ที่รักเลย
อืมโอเคโอเคงั้นแค่นี้นะ ที่รักที่รักเนี่ยเขาขอไปดูกระเป๋าร้านนี้ก่อนได้ปะเพื่อนเขาใช้อะสวยมากเลยนะ นะนะนะเดี๋ยวไปดูแป๊บเดียวแป๊บเดียว ยังไงเธอใบนั้นน่ะที่เขาบอกอะสวยไหมอะ สวยเนาะ พี่คะขอดูใบนั้นหน่อยได้ไหมคะ
ใบนี้ใช่ไหมคะคุณลูกค้า
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
ไปดูกัน วันนี้เท่าไหร่อะคะ
อ๋อกระเป๋าใบนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า
Oh my God!
ตัวนี้คุณลูกค้าตาถึงมากเลยนะคะเป็นรุ่น limited ค่ะตรงนี้คุณคุณลูกค้าเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ
เห็นดู
ตัวนี้สามารถเปิดได้ทั้งสองด้านนะคะ เนี่ยค่ะสองด้านด้านในจะมีลูกเล่นแบบนี้ด้วยนะคะตรงนี้มีทั้งสายสั้นนะคะแล้วก็สามารถสะพายข้างได้ด้วยค่ะคุณลูกค้า
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
อืม เหมาะกับเขาไหมเหมาะกับเขาไหม
อืม ได้อยู่แหละเขาว่ามันก็สวยแหละแต่ราคามัน
นะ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 ชดเชยกับที่ไม่ได้ไปชะอำไง
ไม่ไหวอะตัวเองเขาว่าราคามันโอเวอร์เกินไปอะ
โหตัวเองมาแค่สองแสนกว่าเองปะ
แค่สองแสนกว่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
งั้นก็บัตรเครดิตมาเขาขอยืมก่อนเดี๋ยวคืน โอ้ยก็บอกว่ายืมไงเดี๋ยวคืนแค่ขอยืมเฉยๆรูดเลยเดี๋ยวนี้เร็วๆขอยืมก่อนเร็วๆเร็วๆโอ้ยชักช้า <laughs> เร็วๆมองทำไมล่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็กระเป๋าไม่ต้องใส่ถุงนะคะ
อ๋อได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณผู้หญิงที่มาอุดหนุนค่ะ
ขอกลับบ้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่กินข้าวแล้วนะไปกลับบ้าน
ที่เราตลกอะทางนี้
อ่ะ
โอ้ย
<laughs>
พาเสียตังค์แล้วยัง
เขาไปหาแม่นะตอนเย็นอะ ใช่คุณเบียร์หรือเปล่าคะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่คุณบูน่าหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยอย่างที่คิดนะฮะน่ารักด้วย
อันนี้มาถึงนานหรือยังคะเนี่ย
ก็สักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งทานอะไรยังครับ
อืม ยังเลยค่ะเขาไปหาแม่นะตอนเย็นอะ
เขาไปหาแม่นะตอนเย็นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเธอ
คืออะไรวะ ไหนบอกจะไปกินข้าวกับแม่ไง
เฮ้ยเธอคือคือ
แล้วนี่มันอะไร
มันมันไม่ใช่อย่างนั้นเธอขอขอโทษคือคือ
เกิดอะไรขึ้น คุณนี่เป็นใคร
เออ
เธอมันคนสองใจ แต่ขอโทษนะ ผมไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
ฮัลโหล ทนายครับ
เมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
เมื่อจืดจางน้ำตาลยังว่าขม
มาเป็นกรเลยนะ
ท่านเปิดผมก็ตามสิจะรออะไรเอ้ย
โอ้ย อ้าวนี่ครับพอตอนมีความรักกันเนี่ยพอรักกันดีๆอยู่ก็ก็เป็นอย่างนี้แหละช่วยหมดทุกอย่างบัตรก็รูดให้บัตรก็บัตรตัวเองก็รูดให้เขา
อืม อืม
อ้าวทีนี้เขาทำไงล่ะเนี่ย
ละครมันสะท้อนเหมือนชีวิตท่านเลยนะ
เฮ้ย
เจอผู้หญิงอ้อนลูกอ้อนหน่อยไม่ได้เลยเนี่ยต้องใจอ่อนต้องรูดรูดรูด
นี่ ว่าไปอ้าวแล้วทีนี้เขาต้องทำไงเนี่ย
ฟ้องสิครับรออะไรเออ
อ๋อเอ้าแต่เคสนี้เนี่ยเขายืมกันเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยการกู้ยืมเงินเนี่ย
อ่า อืม
ตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือจึงจะฟ้องได้
อืม
ต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อผู้ต้องรับผิดเป็นสำคัญเนี่ยถึงจะฟ้องได้
คืออย่างนี้
อืม
มันดูเหมือนเป็นกู้ยืมนะถ้า
เคสนี้นะ
อ่าถ้ามองแบบเผินๆเนี่ย
อืม
ถ้าให้ไปปรึกษาคนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้เขามองว่าเป็นกู้ยืมแหละ
อืม
แต่ท่านต้องดูลักษณะการทำนิติกรรมดีๆว่า
อืม
ผู้ชายเนี่ย
อืม
ไปรูดบัตรซื้อกระเป๋าแทนผู้หญิง
อ่า
ด้วยคำอ่อนอ้อนด้วยมารยาของผู้หญิงนี่แหละรูดให้หน่อยยืมก่อนยืมก่อนเนี่ยมันดูเหมือนว่ายืมแต่ผู้ชายเนี่ยชำระหนี้ค่าสินค้าให้กับบุคคลภายนอก
อ่าฮะ มารยา อืม อืม
ตามคำสั่งของ แฟนตัวเองเป็นผู้หญิง
อืม ตามคำขอหรือตามคำสั่งก็แล้วแต่
ใช่ถือว่าเป็นการชำระหนี้ตามคำสั่งของตัวการ
อืม
ผู้ชายเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนเฉยๆอืม
ก็เป็นตัวการตัวแทนสิ มันก็ไม่ใช่การกู้ยืมเงิน
อื ม
ตัวการตัวแทนก็ถือเป็นสัญญารูปแบบหนึ่งเป็นการเป็นทำนิติกรรมอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งกฎหมายไม่ได้บอกว่าการชำระหนี้แทนไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนี่
อืม อืม อืม
มันไม่เหมือนการกู้ยืมเงินละคือถ้ามันไม่ใช่การกู้ยืมเงินมันก็สามารถฟ้องได้อ
อืมื
ม
ก็แสดงว่าฟ้องเรียกเงินคืนได้
ฟ้องได้
เป็นเงินที่ตัวแทนทดลองจ่าย
อืม ใช่
ออกไปก่อน
การที่ผู้หญิงเข้าใจว่าไอ้คุณเป็นการกู้ยืมเงินไม่มีหลักฐานคุณฟ้องฉันไม่ได้หรอกไอ้นั่นน่ะเข้าใจผิด
อืม
มันสามารถฟ้องได้
ในลักษณะของตัวการตัวแทน
ใช่
โอเคมีปัญหากฎหมายต้องคนลอ